วันนี้ผมอยู่กลางทุ่งนาวันนี้เราจะมาเก็บ ไข่ นะครับมาดูไข่เป็ดไร่ทุ่งเป็นยังไงครับแล้วก็มาเจอคุณตากับคุณยายนะครับซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาคุยกันว่าไข่เป็ดไร่ทุ่งเป็นยังไงทำไมถึงคนนิยมบริโภคไข่ไร่ทุ่งนะครับเดี๋ยวสอบถามคุณตาเลยครับแล้วก็นี่คุณยายเป็นคนดูแลนี่คือที่นอนนะครับที่นอนเฝ้าเลี้ยง เป็ดไร่ทุ่งนะครับเวลาเราเอาเป็ดไร่ทุ่งมาเราก็จะใส่รถข้างหลังที่เห็นรถข้างหลังนะเห็นไหม ย้ายไปเรื่อยๆใช่ไหมคุณตานะครับทำไมทุกคนก็ถึงบอกว่ามากินบริโภคไข่ เป็ดไร่ทุ่ง
มันมีรสกว่าไขมัน อร่อยกว่า
อร่อยกว่า
อร่อย แต่มันกินสารพัดนะ
แล้ว โน
กินสารพัด
นะอย่างคุณตาลองเข้ามาข้างในนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ว่าเป็นยังไงครับตรงนี้อย่างเป็ดไร่ทุ่งตอนนี้ เวลาประมาณ15 นาฬิกากว่า5 โมงกว่าแล้วเป็ดนี้เขาก็จะเป็ดเขาก็จะเข้าคอกเอง
เข้า
อ๋อเราปล่อยแล้วก็ปล่อยมันเขาจะมากิน อะไรกินน้ำนี่ป่ะ
มาที่น้ำ มีน้ำให้เขามีน้ำยา ผสม
ก็คือกินให้เขากินอาหารกินอะไรที่
กินมาแล้ว
นี่กินน้ำ
กินมาแล้วก็กลางคืนก็เอามา
อาหารก็อิ่มมาแล้ว แล้วเขาก็จะมานอนที่นี่
นอนที่นี่ ไข่ก็จะมาเก็บ ที่เล้า
ไข่นี่เก็บช่วงกี่โมง
ประมาณ ตีห้า
ตี 5
ตีห้า แต่ไข่มันไข่ตีสามแล้ว
ไข่ตี 3
ตีสามตีหนึ่งนี้ก็ลายแล้ว ตีหนึ่ง
อ๋อ
สองตีสาม
ครับ
มาเก็บเอาตีห้า ตีห้า
เป็ดนี้ทั้งหมดเลี้ยงประมาณสักกี่ตัวตา
ไอ้พวกนี้มันมีอยู่1,100กว่านี่แหละกว่าเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เพราะก่อนนี้มี 1,300
เขาบอกว่าไข่เป็ดมันไข่แดงไหม
แรงแรง
ไข่แดง
แรง
ทำไมเวลานั้นเขาบอกว่ามีทั้งไข่แดงไข่ออกสีส้ม มันเป็นยังไง
ก็เกี่ยวกับเป็นพวก อาหารพวกอะไรเนี่ย
อาจ
เกี่ยวกับอาหาร
กินหอยเยอะใช่ไหมฮะ อย่างแปลงนาแปลงที่เห็นแล้วเนี่ยเราเลี้ยงกี่วันเราจะเลี้ยงไปกี่วัน
10 ไร่นี้ไม่เกิน2 วัน
2 วัน
2 วันต้องไปอีกแล้ว ต้องย้ายไปเรื่อยๆมันรู้
ย้ายไปเลย นี่คือที่มาที่ไปของเป็ดไร่ทุ่ง
มันรู้ไม่มีกินนี่เราเหนื่อยมันจะไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่เลย
ไม่อยู่อ่ะเหนื่อยแล้วเจ้าของเหนื่อยมันต้องรีบไป
ต้องรีบไปที่อื่น
ต้องไป
ก็ย้ายไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆเขาเกี่ยวข้าวที่ไหนก็ไปเรื่อยๆ
ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนั่นคือเป็ดกำลังเดินทางเข้ามาเห็นไหม
เดินเข้ามา
คุณตาพามาดูหน่อยเนี่ยนี่คือเป็ดเห็นไหมมองเห็นไหมฮะนั่นนะครับนั่นแหละคือโอ้โหเขารู้ที่เลยนะฮะเขารู้ที่เลย เขาลังเลแล้วครับเพราะว่าเห็นคนยืนคุยเสียงดังเขาตกใจไหมเนี่ย
ใจกลัวไม่ใช่หลายคน
หลายคน ดูครับท่านผู้ชมครับดูภาพนะครับนะฮะ นั่นเขากำลังเดินทางเข้ามาเข้าเล้าเข้าคอกเขานะ
เรามองไม่เหมือนกันไม่ได้เวลาพอ เย็นสักหน่อยก็มากันหมดแล้ว
เขารู้เวลาเขาเลย
รู้
โอ้เขารู้เวลาเลย
รู้ครับ แต่เราก็รู้สอนคนเลี้ยงเป็นนะ
อ๋อ
ที่สอนนะ คนไม่เคยเลี้ยงก็ลงหนองแล้วก็นอนนะ นอนเลยไม่ไปไหน
นอนที่หนองเลย
กินอิ่มแล้วก็
นอนตรงนั้นเลย แต่ตรงนี้เขารู้
รู้ที่นอน
เขารู้ว่าเขาที่นอนตรงไหนเขาต้องมายังไง
ก็ซื้อ
แหมภาพน่ารักน่ารักจริงๆเลยครับท่านผู้ชมดูฮะเขาเดินมาเป็นขบวนเดินแถวเลยเป็นกองเรียกว่ากองกำลังแม่ทัพพาเข้ามาเลยเห็นไหมนี่ฮะดูสภาพนะครับเป็ด นี่เลี้ยงทั้งหมดกี่ตัวนะพัน
มัน1,100 กว่านะไม่ถึง1,200นะ
นี่ครับดูภาพบรรยากาศครับนี่คือเป็ดไล่ทุ่งครับท่านผู้ชมครับ
แต่ก่อนมัน
วันนี้นะครับท่าน
ก่อนมัน 1,000 กว่า
เขาเรียกว่า เราเอาไปจำหน่ายที่ตลาดสุขใจนะครับซึ่งก็เอาเป็ดไล่ทุ่งเนี่ยไข่เป็ดไล่ทุ่งเนี่ยไปจำหน่ายที่ตลาดสุขใจนะครับต้องการให้ผู้บริโภคนะครับได้รับ บริโภคไข่เป็ดที่ปลอดสาร แหมภาพน่ารักน่ารักจริงๆเลยครับท่านผู้ชม
ยังมาไม่หมด รอยังไม่ได้ไปรอถ้ามืดค่ำหรือฝนจะตกนี่
มาเลย
มาแล้วไม่อยู่แล้ว ทำได้ยังไงก็ไม่อยู่แล้ว มานอนที่เก่า
นี่แล้วมีคุณตาเลี้ยงกี่คน คนเลี้ยงกี่คน
มีแค่สองคน
สองคนตากับยาย
ที่ก็คนเดียว
บางทีก็เลี้ยงคนเดียว
เรียกหลานมา
เอานี่ อันนี้ตาไม่ได้มีใครต้อนมาไหมเนี่ย
มีหลาน
อ๋อหลานต้อนมาทางนู้นมา อ๋อเขาก็จะมาเป็นขบวนเป็นแถวอย่างนี้เลย โอ้โห นะครับ
เขาจะมาครับ
นี่ก็คือนะครับภาพบรรยากาศของ เป็ดไร่ทุ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างหลังเลยครับดู เนี่ยฮะเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่คือเป็ดไร่ทุ่ง เขาบอกว่าเป็ดไร่ทุ่งเนี่ยถ้าตกใจเนี่ยไข่ไหม
ใช่ใช่
ไข่เหมือนกันไหม
ใช่ใช่ ไม่กลัวอะไรแล้วคือจะไข่ได้เขาจะไข่เลย
ถ้าจะไข่ก็คือไข่เลย
ไข่เลย นอกจากหมา
เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ
หมากวดนี้ ขดก็หน่อยขดไม่เกินวันหรือ2 วันก็ไข่ ก็ไข่
ก็นี่ก็คือ เป็ดไร่ทุ่งเขาไปไหนเขาจะไปไหนต่อนะ
ก็ ยังไม่ถึงเวลาเขา
อ๋อนี่เขา
ต้องรอเพื่อนฝูงเขา
อ๋อเขารอเขามีจ่าฝูงมันมีจ่าฝูง
ก็มีก็รอยังมาไม่หมด
ไม่หมดเขาต้องดูลาดเราก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามาทีหนึ่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นการรบกวนเป็ดนะเป็ดกำลังจะเข้าคอกเข้าเล้านะฮะ
ยัง
นะครับ
ต้องเย็นกันนี้
ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับ ว่านี่คือ นี่เขาเรียกว่าเป็ดไร่ทุ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราได้จากไข่เป็ดธรรมชาติจริงๆนะครับ เราเอาของจริงนะไปจำหน่ายที่ตลาดสุขใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์นะครับทุกๆเสาร์อาทิตย์เราจะจำหน่ายไข่เป็ด ไข่ไก่อินทรีย์แล้วก็ไข่เป็ดไร่ทุ่งนะครับไปเจอกันที่ตลาดสุขใจนะครับเพราะว่าวันนี้เรานำสิ่งดีๆนะครับอาหารที่เรียกว่าไข่เป็ดไร่ทุ่งเป็นไข่เป็ดปลอดสารนะครับ เห็นภาพน่ารักน่ารักด้านหลังก็อยากให้ผู้ชมว่านี่แหละคือของจริงเลยนะครับ วันนี้เราได้มาลงพื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้น ให้ ลูกพ่อค้าไอ้ลูกค้าที่มาใช้บริการหรือมาซื้อสินค้าที่ตลาดสุขใจนะครับ สบายใจได้เลยว่า เรามีสินค้าที่ดีจริง ๆ นะครับงั้นวันนี้ต้องขอบคุณคุณตามากที่ให้ข้อมูลแล้วก็นี่คือเจ้าของเป็ดนะครับ คุณตาชื่ออะไรนะ
เออลุงสำคัญ ลุงสำคัญ
ลุงสำคัญครับถ้าขาดลุงไปแล้วไม่มีความสำคัญแน่นอนวันนี้นะครับเพราะลุงสำคัญมากกับผู้บริโภคไข่เป็ดไร้ทุ่ง
เออ เออ
<laughs> นะครับโอ้โหชื่อดีมากเลย ลุงสำคัญนะครับนะฮะนี่เลี้ยงเป็ดไร้ทุ่งอยู่ที่อำเภ
เออ100,000
อกำแพงแสนและเชื่อมติดต่อกับบางเลนใช่ไหมฮะ
เออ เออ
อยู่ใกล้กันนะครับอำเภอเขาบอกว่ากำแพงแสนนี่เลี้ยงไข่เป็ดไร้ทุ่งเยอะเลี้ยงเยอะใช่ไหม
ติดต่อกัน ก็ มีไม่กี่เจ้าเหมือนกัน
ตอนนี้มีไม่กี่เจ้าแล้ว
ไม่กี่เจ้า
เมื่อก่อนก็บอกโหดังมาก
แต่ก่อนดัง บางเลนด้วย
เพราะว่าตอนนี้เหลือลุงสำคัญคนเดียวครับ
มัน
สำคัญมาก
มีสองสาม
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ คุณลุงมากที่ให้ข้อมูลแล้วก็ สิ่งดีๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ กับตลาดสุขใจครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณลุงสวัสดีครับ
ดี
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราพบกันที่ตลาดสุขใจครับ